ผักสดๆจ้า ปลูกเองกับมือเลยนะจ้าปลอดสารพิษแน่นอะ
แม่ แม่โต๊ะเอง ถ้าหางานได้เมื่อไหร่ โต๊ะจะไม่ยอมให้แม่ต้องมาลำบากขายผักนี้เลย
แม่ทำเองได้
แม่ โต๊ะทำให้ ทำไมแม่ไม่ไปซื้อเสื้อกันหนาวที่ตลาดล่ะครับ ไม่เห็นต้องเสียเวลามานั่งถักแบบนี้เลย
อืม ถ้าไปซื้อที่ตลาดก็เหมือนคนอื่นเขาหมดสิลูก
จะไปไหนจ้ารบกวนให้พวกพี่ไปส่งใช่ไหมพวกเรา
พวกมึงทำอะไรวะ
พระเอกมาว่ะ
แม่โต๊ะขอโทษโต๊ะขอโทษ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวลูกก็ได้ออกไปแล้ว ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่โกรธหรอกลูก.